เนี่ยเป็นอะไร ฮะ ทำไมหน้าไม่สดชื่นเลยวันนี้ ฮะเป็นไร ทีม ไอทีมหน่อยดูหน้าไอทีมหน่อย ไปดูหน้าไอทีม ทีมเฝ้าบ้านเด้อ นะ ทีมเฝ้าบ้าน จูเนียร์ก็เฝ้าบ้าน ลักกี้ กี้ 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 ไปไปละ ไปไหม ดูอีลิซซี่ ลิซซี่มันอยู่นี่มันขี้เกียจเด้อ ลิซซี่มันอยู่นี่มันขี้เกียจสันหลังยาว นอนอย่างเดียว ใช่ไหม ส่งกลับลำปางดีไหม จูเนียร์ขึ้นบนเก้าอี้มา มาขึ้นบนเก้าอี้ มาแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย เฮ้ยจูเนียร์มันรู้เรื่องนะเนาะ จูเนียร์มันพูดรู้เรื่องนะใช่ไหม ใช่ปะ เนี่ย กินขนมไหม แน่ กินขนมนี่หูตั้งหมดเลย จูเนียร์กินขนม กินนม กินนม ลักกี้ก็เป็นบังออนเอาแต่นอน ใช่ไหม เป็นบังออนเอาแต่นอน ดูทีมเป็นสัตว์ ไปออกไปหาผู้ชาย ไปแล้วเด้อ ไปละ แน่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  เอลิซี่ ทีม อีทีม ทีม ทีมเป็นทอมเปล่า พี่เบิร์ดบอกทีมเป็นทอม ไม่เป็นเนาะ จะมีลูกแล้วนี่บอกนี่ ทีมจะมีลูกแล้ว ใครจะเลี้ยงให้นี่ ใครจะเลี้ยงให้ ไปละ